อยู่ไหน
ขึ้น
อยู่บ้าน กลับมาออกมาเดี๋ยวนี้ฉันต้องการจะฆ่าแก
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่นเกม Roblox กับเพื่อน นี่พูดหน่อยสิเพื่อนพูด
สวัสดีครับ
เพื่อนผมชื่อไกด์ แป๊บนึงครับ ดัง ดังมากครับ เมื่อไหร่เกม ไม่ไหวแล้วเบาเสียงให้มาครับ มาแล้วครับมาแล้วครับโหลดแล้วโหลดแล้วขอเบาเสียงแป๊บนึงนะครับ เอาไปเพิ่มมันอีก
ต้อง refresh อีกรอบนึง
ด้วยตัวเองโอ๊ยโอ๊ย ปรับภาพหน้าจอต่ำเลย เสียงเบาแล้วครับเบาแล้ว เบาครับเบาแล้วมา3 ขีดนะครับมาเริ่ม แล้วงั้นเราก็กดเริ่มเพื่อนผมทำให้ผมเล่นไม่เป็น
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาทำให้เพื่อนผมนะครับ วันนี้เพื่อนผมมันป๊อตมากเลยครับ
มัว
วันนี้นะครับ เพื่อนผมมันโคตรจะป๊อตเลยครับ เพราะว่ามัน อ่อนมันปัญญาอ่อนครับ
มัวครับอย่าไปฟังมัน
เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะแปลงร่างให้เพื่อนอยู่นะครับ
ไม่ต้องแปลงร่างครับ
เอาไททันอะไรครับเพื่อน
เอ้ยเขาเลือกเองเขาเลือกเอง
เอาไททันอะไรครับ เปียแบ่ง
โจมตีไททันไททันหญิงไททันหุ่นเกาะครับแล้วก็มีขากรรไกรไททันไททันสัตว์
ยูนิคฉันอยู่
วอลแฮมเมอร์ไททันดีกว่า
ยูนิคฉันอยู่ด้านหลังเองอะ
โอ้
ยูนิคฉันอยู่ด้านหลังเองอะ
ดีนะไม่ใช่อยู่มี
เจอแล้ว
ด้านหน้าเองด้วยอะ
Robux ไม่พอครับ ไม่มีไททัน ทำไงดีอะ เลือกไททันเขาเอาไททันโจมตีดีกว่าเอาไททันเกาะดีกว่า
เฮ้ยอย่า เดี๋ยวมันจะซ้ำตัวครับ
เอาไททันหญิง
เพื่อนผมมันจะลอกเลียนแบบเขาม็อบ
<laughs> มาครับ
ไททันหญิงนะฮะ
เปลี่ยนร่าง
เขาจะเปลี่ยนเป็นผู้หญิงนะครับ
โว้ กัน
เพื่อนเหมือนกันเหรอ
ไททันหญิงเว้ย
เดี๋ยวสู้กันนะเราเป็นเพื่อนกัน
แล้วคนอื่นอยู่ไหนอะ
เราต้องเดินไปเดินตามฉันมาไอยูนิค
หนึ่งบักอยู่
ยูนิคเดินตามฉันมา ยูนิคฉันรออยู่เนี่ย โอ้โหกระโดดมาสูงอะมาเร็ว
บล็อก จังหวะนี้นะครับเพื่อนผม พิมพ์ในเกมได้ไหมมันคนดูไม่ได้ยิน
สวัสดีครับคุณดูนะครับตอนนี้ผมกำลังจะนำพาเพื่อนไปนะครับ
แล้วก็มี เพื่อนเล่นไม่เป็นครับ
ยูนิค ปอดเอาอันนี้ออกมาเปิดลากออกมาเอา
เปิดแล้วล่างเหรอ
เฮ้ยของเองมันเป็นยังไงเอ้ยไม่ของเองมันมีอย่างนี้วะ
ไหนว่าหนีอ่ะ
แล้วของฉันมันต้องเกิดใหม่อีกรอบอะ
ไหนว่าหนีอ่ะหนีอ่ะไหนว่าหนี ไหนอ่ะหนีอ่ะวิ่งเนี่ยเหรอ เปลี่ยนร่างออกเนี่ยเหรอ
เนี่ยฉันเปลี่ยนร่างอะไรเนี่ยไม่ได้เลยเนี่ยฉันขอออกก่อนได้ไหม
ได้ได้เพื่อนผมขอออกแป๊บนึงนะครับ มันบั๊ก ผมมาแล้วเข้าร่างไททันหญิงละ อ๋อที่เห็นตัวผมเปลี่ยนไปนี่คือผมไปเล่น map ขอ Robux มานะครับ และผมอันนี้ครับ ผมเลยเปลี่ยนเป็นเบคอน คนอื่น เขาคิดว่าผมอะรวยเพราะผมใส่ skin ที่จริงมันคือ skin ฟรีครับ อย่าไปบอกใครนะครับ <laughs> ฟรีล้วนๆเลยครับ เขาแปลงร่างเป็นไททันในเมืองเลยใช่ไหมเนี่ย ว้าวพลังแปลงร่าง เอาแปลงร่างกดผิดครับ เรียกไททันใหม่นะครับ เอาไททันโจมตีเดียวครับ
น้ำตา
พูดไททันเอเลน
อ๋อ
เอาอะไรเนี่ยครับ ผมกดผิด
แสดงว่าตายนางกินอยู่
มาแล้วครับ เอา
เอ็งเลือกไททันอะไร
นี่
เอเลน
ไม่ได้อะ เลือกไม่ได้อะไกด์
เอ็งต้องเลือกได้ดิ
เอาไททันขากรรไกรก็ได้
ไททันกราม
เอาเปลี่ยนไม่ได้อยู่ดีอะเอาเปลี่ยนได้ละ ว้าพลังแห่งไททัน
ฉันเจอคนที่เหมือนเองด้วยยูนิค แต่มันไม่ใช่เองหรอก
ก็เขาไม่ได้เปลี่ยนตัวเลย ตอนนี้เขาเป็นไททันกะ เฮ้ยโคตรเท่ มีไฟตรงตาด้วย
ใช่ ฉันก็มีเองโดนไททันคอนสงคราม
เฮ้ย
อุ้ยค้อนสงกรานต์ไม่ต้องเติมหรือเปล่าวะ
ไททันฮะ ตอนสงคราม
มันไม่เติม
โจมตีโอ๊ยโอ๊ยกระตุกโอ้กระตุกมากครับ
ในเรื่องกับไททันคอน
โทรศัพท์ผมรับไม่ไหวครับโทรศัพท์
ฉันกำลังจะไปช่วย
สงครามมันเป็นเพื่อนกัน
ผมกาก
เอง ฉันจะมาแล้วรอฉันแป๊บนึงนะเพื่อน
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อยากเห็นหน้ามากเลยครับ
ฉันมาแล้ว
ผมหนีแล้วครับ ไม่ไหวครับ ออกล่าง ร่างทรงอือกหนี ออกจากเป็นไททัน
ฉันมาแล้วยูนิค
เขาออกร่างแล้วเขาหนีไหม
ฉันจะไปช่วยเองยูนิค
ออกจากไททัน เอ้า ของเขาบ้างอีกแก
ยูนิคฉันมาแล้ว
พาน้องสาวแวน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 ไม่ทันแหละเขารีตัว
อ้าว เอ็งมาเกิดตรงนี้เดี๋ยวฉันเกิดให้
ไม่เป็นไร
ทุกคนครับวันนี้ผมจะมาช่วยเพื่อนที่ป๊อตมากเลยครับ
มัวครับ คลิปนี้อาจจะอัดนานนิดนึง นะครับผม มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยจริงก็ดี
ไม่ไม่อ่ะไม่ไม่ไม่
เอ็งมาเกิดตรงนี้มานี่มานี่
นี่เหรอ
ไม่ใช่ ตรงที่ฉันอยู่ อยู่ไหนวะ ข้ามน้ำมาเลยนะมึง
อ่ะนี่เหรอ
ไม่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 ย้อนกลับไปย้อนกลับไป
เนี่ย
ย้อนกลับไปที่เกาะพาราดี
มาแล้วครับ อะไรเนี่ย
เออตรงนี้แหละมันเกิดตรงนี้ฉันรอเองอยู่หน้านี้
และใครมันมาแปลงร่างแถวนี้นะคะ
โอ้ไม่ไททันคอนสงครามไม่มันเป็นอันนี้ไททันอะไรวะ
ผมขอเลือกไททัน
พังมา
เอาไททันโจมตีไททันเปลี่ยนละ
คุณเดินตามทางมานะครับ
มันเปลี่ยนร่างเป็นไททันนี้ไม่ได้ไททันสัตว์มั่งเลยนะเดี๋ยวเจออามินโดล่า กระดอล่า
ตังไม่พอ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็ได้ตังค์ครับ วอลแฮมเมอร์ไททันดีกว่า
เองอย่าบอกนะว่าเองจะเองมานี่ฉั
บางอันก็เปลี่ยนไม่ได้ครับ
นจะแปลงร่างรอเองอยู่ตรงนี้นะ
ไกด์มันข่าวดีมันเหลือแต่ไททันหญิงวะ
ฮะ
มันเหลือแต่ไททันหญิงวะ
เอง
ไททันหญิงมันเหลือแต่ไททันหญิงอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ยเขาเรียกไททันหญิงก็ไม่ได้
ได้
ไททันนี้ เนี่ยมันขึ้นกากบาทเนี่ยทำไงอะ
เอ้านี่ไงลอง
เนี่ย
เอาเหรอมานี่มา อะไรเนี่ย
อย่าบอกไททันสัตว์เหลือ
ไททันหุ่นเกาะ
ใครบ้าเล่นวะ แสดงว่าเซิร์ฟนี้มันไม่ได้อะไก่เขาแปลงร่างไม่ได้ เนี่ยขึ้นกากบาทหรือเราเอ้ยไกด์มาดูดิทำไมมันถึงแปลงร่างไม่ได้อะ
เองลองเกิดใหม่
เขาเป็นหน่วยสำรวจได้ไหม
ไปดิ
มันเป็นยังไงหน่วยสำรวจอะ
เองก็แค่ต้องฆ่าไททันไปเรื่อยๆอ่ะ
ฆ่ายังไง ตาย เชอะ นี่ครับผมขอเปิดคลิปล็อกแป๊บนึง ปืนฝุ่นนะ
เองอย่าฆ่าฉันก็พอนะ โอเคไหม
แล้วดาบมันหาไง ผมเอาดาบไม่เป็นนะครับ ทำไงดี
ทุกคนครับตอนนี้เพื่อนผมโดนเอเลนยิงนะครับ
ก็แปลกครับตอนนี้ผมยังทำอะไรไม่เป็นเลยครับ ผมจะใช้อะไรเครื่องสำรวจมันอยู่ตามแคมป์เหรอคะไกด์
ใช่
ใช่ ไม่รีบบอกให้ไวกว่านี้
ฉันขอไปเกิดใหม่ก่อนเด้อบ๊ายบาย
หยิบแก๊ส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 หยิบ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 ผมเล่นไม่เป็น ตอนนี้มาลุยฮอกอ๋อหอกคืนนี้ ฮอก
หอกสายฟ้า ใช่ไหม
ปึ๊บ ฟับ ติดบั๊กครับติดบั๊กช่วยด้วยช่วยผมด้วยผมติด ผมไม่ได้ใช้ชิปล็อกอะเล่นไม่เก่งอะไม่ใช่อุ้ยอุ้ยโดนอะไรวะเนี่ย ไม่ไหวแล้วเปลี่ยนร่างอ๋อมันมีเหลื่อยสำรวจให้เล่นใบมีด คม มาเล่นในป่าได้ไหมไกด์
ไททันคำไททันกำ
ใช่เขาเจอลุยลุย
อย่าฆ่าฉัน
เขาจะเล่นในป่านี้แต่เขาไม่รอดอะไกด์มาเป็นหน่วยสำรวจด้วยกันไหมเขาเล่นไม่เป็นหน่วยสำรวจอะ
ฉันก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันฉันเล่นเป็นแต่ไททัน
อ๋อเล่นไปแล้วดิดดิด มันต้องไปในเมืองอะไกด์เขาขอหลีตัวก่อนเองก็เอาเขามาเกิดซะแบบ
ไม่เองก็แค่เดินตามทางอันนี้มาเนี่ย
เขาไม่ใช่ไททันที่เดินไวๆนะไกด์เขาเป็นอะไร ไหนว่าทางอะยังไม่เห็นเลย ทางอยู่ไหนอ๋อเจอแล้ว อ๋อมันเป็นทางผ่านต้นไม้อย่างนั้นเขาก็ตายเขาขอเลือกที่เกิดในเมืองได้ไหม
ได้ ฉันกำลังจะเข้าไปในเมืองเนี่ย
เขาใช้บินชนต้นไม้ตาย <laughs>
อุ้ย
เองไม่โหลดแอปเดียวกันกับอัดหน้าจอมากับเขาอะ
ใจ เอ็งกลายเป็นผนึกคริสตัลแล้วทำไงต่อดี
อ้าวชิบหายแล้ว
เขาเกิดในเมืองด้วยกายเขาบอกแค่นี้แหละ
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
เอ้าอะไรเนี่ยบั๊กอะไรครับช่วยผมด้วยผมบั๊ก
เอือ ตายดีกว่า
ช่วยผมด้วยกายอ่ะหายแล้วครับ
คราวหลังอย่าเลือกวอลแฮมเมอร์เอ้ย
เลือกไททันไหนได้มั่งไม่ได้
แต่ผนึกคริสตัลก็มี
ได้เว้ยแปลงร่างได้ครับมาแล้วผมมาแล้วครับ
จะได้ไม่ต้องตายทีเดียว
เอ็งไปตรงไหนอะเอ็งเกิดในเมืองอะ
โอ้ย ว้าฮ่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 าเขาไม่ได้เกิดในเมืองวะ เดี๋ยวเขาไปในเมือง
เอ็งเลือกฉันอ๋อฉันเจอเอ็งอย่าเพิ่งนะเอ็งอย่าเพิ่งไปไหน ฉันเจอเอ็งอยู่ ฉันกำลังสปอนมา
ลองคือต่อย โป้ง
นี่ฉันอยู่ด้านหลังเอ็งอะเอเลน
โจมตี โจมตีไม่ช่วยอะไรเอ้ยช่วย เฮ้ยระวังเขาจะทุบเขาจะลองใช้ท่าทุกอย่าง ฮุก
แต่วอลแฮมเมอร์มันต้อง
เสียงคำราม ว้าไปกันเลยไปเพื่อน
ยังฉันอุตส่าห์แปลงร่างผิด ฉันแปลงร่างผิดแป๊บนึง
ให้ยูนิคฆ่าให้ดิ
ยูนิคฆ่าฉันดิ
ไม่ต้องเองก็กดออกเนี่ยออกร่างทรงน่ะ
แต่เอ็งรอฉันก่อนนะจนกว่าไอ้ร่างทรงของฉันจะหายไป
เนี่ยแล้วก็ออกตรงไหนวะเนี่ยเอ้าของเองหาย
ฮะ
เองบั๊กอะของเองบั๊กไปแล้ว
ไม่ รอจนกว่าฉันจะตายเอ้ยเดี๋ยวเอ็งรอฉันก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวฉันจะ reset ตัว
เขาจะลองทุบโจมตีอะไรเนี่ย
ระวังเด้อหน่วยสำรวจอยู่หลังเองอะ
ไหน
มันขึ้นไปแล้ว ก่อนตายหน่วยสำรวจมันมาฆ่าฉันอะ
มาดิไอหน่วยสำรวจ เอ้าออกจากร่างทรงไม่ได้ด้วย แป๊บนึงครับบั๊กครับ ช่วยผมด้วยผมบั๊กไปแล้ว เล่นแบบอื่นได้ไหมไกด์
เอ้ยฉันขอร้องรอฉันก่อน
โทรหาใครใครโทรมา
เขาจะตายแล้วไกด์เล่นแบบอื่นได้ไหม เนี่ยมันค้างอะ
เอ้ยมาเกิดตรงนี้ดิ
เล่นแบบอื่นได้ไหมอะครับ
ใครโทรมาครับ
ไม่เอ็งไปเล่นแบบอื่นก็ไปเลย
ไปด้วยกันดิ
เดี๋ยวฉันขอ
ไม่ไหวแล้วกายเขาตายละเขาโดนหน่วยสำรวจค่ะ เราเป็นหน่วยสำรวจกันไหมรอบเนี้ย เขาเป็นอยู่เขาเล่นไปอย่างนั้นหน่วยสำรวจอะ เอ้ยมาแล้วเอ็งเกิดอยู่ไหนเนี่ย
ฉันเกิดอยู่ตรงบนเนี้ยเนี่ยมาเดี๋ยวฉันเลือกที่ให้
เขาโดนหน่วยของเองมีอุปกรณ์
อย่าเพิ่ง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 
ไปเป็นกายเขาขอดูก่อนของเองไม่มีอุปกรณ์หน่วยนั่น
ไม่เอ็งอย่าเป็นหน่วยสำรวจ เอ็งอย่าไม่เอาไม่เอา
เป็นด้วยกันดิ
ไม่เอาไม่เป็นหน่วยสำรวจอะ
เอ้ยมันเป็นไททันกับหน่วยสำรวจได้นะเว้ย
เอ้ยแป๊บนึง
แล้วไททัน เออใส่ยอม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 
ฉันจะให้เองตายก่อน
ยอมตายแล้วน่ะ เกิดใหม่
เหรอ เดี๋ยวฉันอุตส่าห์กดอันนี้
มาได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเองอย่าเออตรงนี้แหละ
เกิดเลยเกิดเลยเกิดเลย
มันเกิดอยู่
เราสามารถใช้ปืนใหญ่ยิงได้มันไม่ใช่เรือเขานึกว่ามันคือเรือแต่ที่จริงมันคืออะไรรู้ไหม
กำแพง
เขารอซุ่มยิงไททันอยู่ตรงนี้ดีกว่าระวังนะยังเป็นไททันอะ
ฉันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ย
เขาก็ยังอยู่เลยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นใครแปลงร่างเป็นไททันตรงไหนเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้อายุนี่
นั่นนั่นนั่นกระแพงเบื้องเตรียมป้องกัน
ไหนอะกำแพงไหนอะ
เนี่ยอย่าบอกเราอยู่ผิดที่ กดอี
เราอยู่กันคนละที่หรือเปล่า
เที่ยวเองอยู่กำแพงไหนเอ๊ะเขาไม่เจอเองแสดงว่าเราอยู่คนละที่กัน เกิดแต่เองเห็นเหมือนเขาใช่ไหม มีคนเติม
ใช่
น่าจะเติมเป็นไททันบรรพบุรุษใช่ไหม
ไหนเอง
ไททันสัตว์ไท
เออ
เบอร์โกไททันยักษ์แน่เลยว่ามันเติมอ่ะดูนี่ครับ อู้กระตุกมากเอฟเฟกต์สวยมากครับ อยากให้มาดูเล่นเองนะครับคุณดูอ่ะ
สวยมาก
สวยมากเอฟเฟกต์อ่ะ เองมาดูตรงเขาเนี่ย ไกลโคตรเลยตรงเขาอ่ะ
ของฉันสั่นไหมอันนี้เลยอะสั่นไม่หยุดเลย
ของเขานี่ตัวโยกอย่างมันเลย โอ้โห
โยกเสร็จแล้วมันโยกเสร็จแล้ว
ดูตรงเขา มาดูครับนี่ครับ
ฉันกำลังวิ่งไปหาเองอยู่เนี่ยบนกำ
สถานการณ์ครับตอนนี้ตรงนั้น ไกด์เองวิ่งมาล้อทางไหนน่ะดูดูดู
ไปหมดเลยอะ
นี่ครับไททันยักษ์นะครับน่าจะซื้อมานะครับมันใหญ่มากเลยโนโนครับไททัน60 เมตรนั่นเลยเห็นแต่หวยงั้นน่ะ ว้าไม่ไหวแล้วพลังแห่งไททัน
โยเธอฉันก็
ยา ไททัน
เอื้อฉันตาย
เอเลน
เอ็งอย่าเพิ่งแปลง
แปลงร่างไม่ได้
เดือ
ไททัน
มันจะขมวดโต๊ะนี้เข้าไป
หุ่นกลับ แปลงร่าง
คีโม
ไททันสัตว์แปลงร่างไม่ได้ครับ อ๋อไม่ใช่โซนแปลงร่าง
ยาคีโมใช่ไหม
ยา พลังแห่งไททันยูนิคยาไกล
พลังแห่งไททันไก
งับปูมเขากระโดดลงมาแล้วเขาแปลงร่าง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฉันเห็นเองฉันเห็นเอง
ยา
เองกำลังแปลงร่างไปเมื่อกี้
ยา
ใช่ไหม
เอ็งเห็นเขากำลังลุกใช่ไหม
ใช่
โดดลงมาเร็ว
ฉัน reset ตัวก่อน
โดดลงมาแล้วกลายร่างเป็นไททัน
ฉันต้อง reset ตัวก่อนเอเดนเหรอ
ว้าวเอ็งเป็นอะไรก็ได้
เอือฉันตายฉันตายอยู่ข้าง ตายอยู่ข้างเองเนี่ย ฉันเป็นไททันก่อนนะ
เขาจะไป ปราสาทหลัก
เป็นไททันก่อนนะ
และไททันยักษ์เมื่อกี้ไปไหนแล้วอะ
ฉันเห็นเองอยู่
ดูมันแปลงร่างรอบเดียวไกด์ดูแปลงร่างรอบเดียว กวาดหมดเลยอะแปลงร่างรอบเดียวอะ แต่ตอนนี้โคตรกระตุกเลยปรับเอฟเฟกต์ก่อนได้ไหม ตอนนี้กระตุกมากเลยครับคนดูคลิปเนี่ยจะยาวนิดนึงนะครับเล่นกับเพื่อน อย่าไปตัดให้นะครับฉากไม่สำคัญหรือจะดูแบบเต็มๆดูแบบเต็มๆดีกว่า คนตัด
เฮ้ย
อุ้ยดิ
ใครมันแปลง
ใครตัดรู้ไหมครับใครเป็นคนตัดใครเป็นคนอัดใครเป็นคน อัดหน้าจอใครเป็นคนตัดใครเป็นคนทำอะไรครับผมทั้งนั้นเลย ตายยะ ไกด์มาเร็วมาเร็วเลยเขาโดนลุมอยู่ไปช่วยหน่อยเขาโดนลุมอยู่เลย เองไม่รีบกระโดดลงมาแปลงร่างเนี่ยเขาโดนลุมอยู่เนี่ย
ไม่ถ้าฉันกระโดดลงมามันจะตาย
ไม่ตายเขาแปลงร่างก่อนโอ้ไกด์แย่แล้ว
เกิดอะไรขึ้น
รีบมาเลย
อ๋อถ้าเองอยู่ในตำแหน่งที่แคบเกินไปอ่ะ
โอ้ เออ
เองจะไม่สามารถแปลงร่างได้
ใช่ไงเขาจะแปลงร่างบนกำแพงไงแต่เขาแปลงร่างไม่ได้อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ชนะไม่ใช่ฉัน
ว้า เออรู้แล้ว จ้า
ยูนิคอายูนิค
เขาไม่รอดแล้วอ่ะไก อย่าให้โรบักเข้านะแกตายหมดตี้ ประทบโอ้มีคนแปลงร่าง เอ็งเห็นแสงเหมือนกันเหรอ
ฉันเห็นยังต่อสู้ด้วย
ไอไททันเกาะตายไกด์เข้าไปเลยเด้อเขาอาจจะไม่รอดเลยเด้อ ฉันไม่ยอมหรอกยาพลัง ออกร่างทรง
ถ้าฉันหล่นลงมาฉันก็จะตายอะดิ
เอ็งกระโดดลงมาแล้วเอ็งแปลงร่างพอดีที่กระโดดอ่ะเขาทำอย่างนั้นเขาไม่เห็นตายเลย ไปเลยเด้อไททัน อะไรวะตกใจหมดใครแปลงร่างอ่ะ เอ็งกระโดดแล้วเอ็งแปลงร่างเลย กระโดดลงมาแปลงร่างทันไหม
ไม่ทันนะดิแต่ฉันก็รอด
ไม่ตายเลย
อุ๊ยเอ็งแปลงร่างเหรอ
ไม่ใช่ เขาออกร่างเมื่อกี้เลย หน่วยสำรวจ ฝากหน่อยไอตัวไททันค้อนอะฝากหน่อยดิไม่ไหววะ ไอหน่วยสำรวจเมื่อกี้ด้วยซ้ำที่เป็นไททันค้อนนะครับ
แล้วก็
ไททันแฮมเมอร์ต้องเจอกับไททันอะไร เขาถามไททันแฮมเมอร์ต้องเจอกับไททันอะไรไกด์ โอ้ไททันแฮมเมอร์ที่ไม่มีหน้ากาก โป้งไม่มีค้อนอะไรเลยไททันแฮมเมอร์
เอ็งอะเอาเอ็งเหรอ
เอาเองเหรอ เขากำลังจะไปสู้กับไอ้ไททันแฮมเมอร์ยักษ์อะไปไหนแล้วอะ แล้วนะครับคนดูโคตรกระตุกเลยครับเกมเนี้ย
ไอ้แกตายแน่แกทำเพื่อนฉันเหรอ เฮ้ยใครวะ
ไอ้ไททันก่ออีกตัวหนึ่งอะฆ่าเขากับตายอะ
เฮ้ยไททันกามเหรอ โอ้ยเอ็งฆ่าฉันทำไม
ไม่ใช่เขาด้วยซ้ำ อีกตัวหนึ่ง เขากำลังจะสู้กับมันเนี่ยกลับมาช่วยกันลุมหน่อยดูไม่ไหวแล้วอู้ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ครับจังหวะนี้เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์กดไม่ติดอะไรเลย ไม่บุย เราใกล้ตายแล้วทำไง
ฉันต่อยมันกระเด็นไปเลยเมื่อกี้
เอ็งต่อยกระเด็นเขาก็ต่อยโดนต่อยกระเด็นออกจากร่างเลยเนี่ย เขากลายเป็นผลึกคริสตัลเร็วพอเขาออกจากร่างไททันเกาะไอ้ไททันเนี่ย
ใช่เอง อ๋อฉันโดนลุม
เพลงถูก ฆ่าในร่างนั้นนั้นจะเป็นอะไรไหมวะ
ก็เป็นสิวะ
ไม่หมายถึงจะคริสตัลจะแตกไหมเหอะ
ร่าง ไม่แตก
ฮะ
ไม่แตกถ้าถูกฆ่าในร่างนี้จะไม่ตายเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะ
ก็คืออะไรเขาเรียกอะกายเขาเรียกว่าแบบ ร่างหลักยังไม่ตายไง แบบร่างไททันตายเรายังอยู่ในตัวเขาเคยเขา เมื่อกี้เขาตายมา
ถ้าเกิดเป็นไททันกามอะ ทำได้ไหม
โดนกระทืบทีเดียวก็ตายแล้วมั้งอะไททันสูงๆกระทืบอะโป้งเดียวตาย เขาเป็นเอเลนอีกกันด้วยไก
ฉันกำลังกลายร่าง
เฮ้ยกายร่างพร้อมกันได้เลยวะ เอ็งกายร่างอยู่ตรงชุลมุนเหรอ เลือดเขาเขียนว่าไม่มีเลือด <laughs> อุ้ยลืมไปเลยว่าอัดคลิปอยู่ <laughs> จังหวะนี้นะครับคลิปนี้ยาวมากเลยยาวๆเลยพักกินน้ำแป๊บหนึ่ง เขาเนี่ย ไกด์เขา
เอาเหรอ
ไปถล่มปราสาทกลางกัน มันเกิดในปราสาทกลางมั้ย ว้ายชอ
เอ็มบินได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่กระโดด ไกด์เปลี่ยน map ได้ไหมขอเปลี่ยน map ได้ไหมให้เราตายรอบนี้กันอะไม่มีเปลี่ยนร่างกันนะ
เอ็งต่อยฉันทำไมอ่ะ
เขาไม่ใส่เองเขาจะต่อยหน่วยสำรวจนะเห็นไหมนะวินว่อนเลยนะ
ฉันก็จะต่อยมันสำรวจ
นึกว่าแมลงวันเนี่ยเราว่าเราไปไกลๆกันเถอะไกด์ โอ๊ยโอ๊ยเขาขยับตัวไม่ได้เองไปเลย ภาพสวยเกินเองไปเล่น map อะไร crossover กันไหมเขาแบก
ไม่เองต้องไปเล่นอันนั้น
ไป
ไปเล่นแบบขุดฟาร์มไปเล่นแบบขุดอันขุดเหมืองอันนั้นอ่ะ
เฮ้ย map รถไฟเปล่า ไลฟ์ได้นะเว้ยเขาอะ
ไม่
ไลฟ์ไหม ไลฟ์สด map รถไฟ
ไม่
เฮ้ยไอ้โป้งบ้านไม่แตกครับ
ฉันออกแล้วเด้อ
เออ ออกเลยกระตุกโคตรเลย
นี่ฉันเล่นแบบนี้อยู่
มาครับมาเปลี่ยน map กันเถอะจบขอจบแค่นี้อย่าลง อย่าต้องไปตัดอีกครับโคตรนาน จบแล้วจบแล้วกายจบแล้วบ๊ายบายหน่อย
จะเล่นแบบนี้ต่อ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
พรุ่งนี้เจอกัน